สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสะแตกแบบพื้นบ้านกับข้าพเจ้าลุงแก้วเซฟลุงแก้ว <laughs> มาสิครับและสำหรับเมนูมื้อนี้จะเป็นเมนูเห็ดแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บอ่าวัตถุดิบของเราแน่นอนอยู่แล้วต้องแม่นหน่อไม้เออสำหรับแกงหน่อไม้ของมื้อนี้จะเป็นหน่อลันหรือว่าหน่อจ้าเป็นหน่อทางแขวงซำเหนือที่เอามาเนาะหน่อหน่อนี้บ้านเฮานครหลวงเฮาปลูกบ่ได้แขวงอื่นปลูกบ่ได้มีแต่อยู่ซำเหนือเกิดตามธรรมชาติเอามาแล้วหลังจากได้หน่อไม้มาล้างเรียบร้อยเนาะเอามาล้าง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 แล้วเรียบร้อยปุ๊บเกี่ยววัตถุดิบอีกเซตที่สองปุ๊บอยากแซ่บก็ใส่เส้นพี่น้องเอ้ยเส้นอย่างเส้นหมูก็จะเป็นกระดูกข้างเออหรือว่าจะเป็น เส้นติดมันจะเป็นลูกหัวมันอย่างก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะฮะเอามาล้างซะเลยล้างให้สะอาดไปแล้วเน้นสะอาดไว้เออหาล้างแบบธรรมชาติหลายๆคนนะอ้าวเป็นหยังต้องมาเฮ็ดอยู่กลางป่ากลางดงเฮ็ดอยู่แบบสิกอกน้ำมาเฮ็ดอยู่นี่เออบ่ได้อนามัยกอกน้ำมาเฮ็ดอยู่แถวป่าหญ้าที่แหละมันนกมันเหื่อมเปื้อนมันก็ต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วหลังจากล้างซีนเรียบร้อยแล้วเฮาก็เดินทางไกลพี่น้องเอ้ยเด้เดินทางมาอยู่หน้าบ้านกลับมาฮอดหน้าบ้านปั๊บจับซีนมาซับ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  ตัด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  ตัดซับซับตัดตัดซับซับตัดสลับกันอยู่เลยเนาะ <laughs> ทั้งตัดทั้งซับทั้งตับทั้งซับทั้งซับทั้งตัดเออเฮ็ดให้มันเป็นตอนน้อยๆพอโลเคเล่พอดีคำเนาะตัดแล้วเรียบร้อยปุ๊บหลังจากนั้นเฮาก็ซับอีกเออซับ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 จนมันหมดตอนชามาในนี่สู้ให้น้ำผสมได้เบิ่งอีกหลังจากนั้นปุ๊บเกียมวัตถุดิบอันอื่นอีกเออเออแน่นอนแกงหน่อไม้ที่ขาดบ่ได้ก็ต้องมีน้ำพี่น้องเอ้ยเออต้องมีน้ำน้ำตอนนี้เฮาเอาน้ำก๊อกจากธรรมชาติพู้นแล้วเนาะเออจริงๆเป็นน้ำก๊อกจากรัฐบาลเพิ่นเอามาให้บ่แม่นน้ำก๊อกจากธรรมชาติได้น้ำแล้วเรียบร้อยปุ๊บเฮาก็เอามาเปิดไฟเนี่ยมื้อนี้บ่ได้ดังเด้อพี่น้องเอ้ยใส่เตาไฟฟ้าเอาเออคือว่าเพิ่มฐานะขึ้นมาหน่อยนึงออกคลิปทำอิฐปุ๊บ อี พี ที่สองมารวยเลยมีเตาไฟฟ้าเอาซีนมาใส่ เอาซีนมาใส่เอาซีนมาต้มเอาซีนมาใส่เอาซีนมาต้มหลังจากใส่ซีนน้ำห้อยแล้วนี่วัตถุดิบหลักๆของเฮาก็หน่อไม้ไปแล้วเอาหน่อไม้มาใส่พี่น้องเอ้ยเออใส่หน่อไม้ใส่หน่อไม้ เออแล้วก็ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่หน่อไม้เพื่อจะต้มให้มันเปื่อยให้มันจืดให้ซีนกับหน่อไม้สุกพร้อมกันเออ
ตัด
นี่แล้วอัดฝาปุ๊บโอ้ยนางแดกขนมพี่น้องเอ้ยแดกขนมซ้ำซาหน่อไม้ฟดซีนฟดน้ำฟดเออซ้ำซาหน่อไม้สุกให้ซีนสุกนั่งแดกขนมแดกไปเรื่อยแดกไปแดกไปยังขนมขนมต้นขนมจืดกล้วย <laughs> ซื้อมาจากตลาดแล้วเนาะซื้อมานั่งแดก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 นั่งกินไปนั่งมีความสุขเบิ่งเมียเฮ็ดเวียก <laughs> เมียตัดต้นไม้อนามัยเฮือนทั้งหมดกัดจักฮ้อนจักไม่หยังต้องไม่หยังและคันคายสุบจุปุยนั่งเบิ่งเมียก็มีความสุขไปพี่น้องเอ้ยเด้เด้ตัดต้นไม้นี่เขาเอิ้นว่าต้นแมนอย่างพวกนี้ต้นต้นต้นกระโดนจะเป็นต้นน่าจะเป็นกระโดนอินโด
อ๋อ
หรือว่ากระโดนมาเลหรือว่ากระโดนมันอย่างแหละหลังจากนั้นว้ายนั่งล่าโดนหลายเมียที่ให้แล้วบ่ไปเกี่ยมพักน่ะมียอดมันต้นมีหมักอื้อนี่ยอดหมักอื้อเด้แล้วก็มีเขาเอิ้นมันอย่างผักเหม็นเขาแหละผักคะเออมีหมักบวบมีหมักน้อยมีเห็ดหูหนูมีเห็ดหูหมามีเห็ดหูแมวก็ว่ากันไปเนาะเห็ดฟอกเห็ดขาวเอามาล้าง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 ให้สะอาดสะอาดล้างแล้วก็ล้าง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 ชีวิตนี้มีแต่ล้างกับล้างนี่มาโซ่ให้เบิ่งมันผักเป็นตาแซ่บซั่นเด้อที่ขาดบ่ได้ที่สุดก็คือ ยานางไอ้ใบยานางอะไรเนาะบ่แม่นเกือบว่าบ่แม่นใบยานางแล้วก็ปลาแดกพี่น้องเอ้ยสู้ แต่ก่อนที่มาใส่มาปรุงก่อนก่อนนี่ใส่เกลือ ใส่เกลือนะเพื่อนนะใส่เกลือนะเพื่อนนะใส่เกลือนะเพื่อนนะหลังจากเกลือปุ๊บนี่ที่ขาดบ่ได้ปุ๊บใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหลายเออใส่หน่อยแซ่บหน่อยแป้งนัว นะพากไปน้ำมีคนมานั่งหัวควันไปแคมทางนี่ไปน้ำหัวควันอยู่ข้างหลังไปน้ำนี่น้ำตาลนี่ตู้ใส่หลังจากใส่แล้วเรียบร้อยปุ๊บอ่าส่วนองค์ประกอบครบเรียบร้อยก็คนคนตรวจตรวจคนคนมนุษย์มนุษย์มนุษย์แน่หลังจากมาเกี่ยมวัตถุดิบอีกวัตถุดิบหนึ่งสิ่งที่ขาดบ่ได้เช่นเดียวกันนะหอมหัวใหญ่หอมแดงเท่านี้แหละกับมะเขือมะเขือลงไปแล้วเด้เข้าเบื่อแล้วบอกพี่น้องเอ้ยเราต้องได้ใส่ข้าวเบื่อเด้เอองวดใส่งวดขวดระแวงกันนั่นนึงนี่จูดถอกน้ำทิ่มข้าวเบื่อควักควักควัก บักลูกซ้ายมันมาหลายโพดไก่มันสิเป็นข้าวเปียกใส่หน่อยเอา <laughs> ตำตำตำยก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 ตำตำตำยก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 แล้วก็ตำตำแล้วก็ยกแล้วก็ตำแล้วก็ยก ตำตำตำแล้วก็ยกตำตำแล้วก็ยกจนข้าวเบื่อมันเปื่อยจนข้าวเบื่อมันข้าวเปลือกข้าวเบื่อมันเปื่อยหมดแล้ว ฟากไปน้ำฟากไปน้ำกระลิ้นพันกันไปน้ำเออตำตำพี่น้องเอ้ยตำไปเรื่อยตำจนเมื่อยหมดละตำจนเพี้ยกันไปข้างหนึ่งหมดละเออผู้ชายซ่อมไว้แนวนี้นะซ่อมไว้ตำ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  ตำแล้วก็ตำแล้วก็ตำแล้วก็ตำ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  ตำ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  หลังจากตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตวดน้ำข้าวเบื่อลงไปตวดน้ำข้าวเบื่อลงไปเออบ่แม่นน้ำข้าวเบื่อว่าซั่นเออน้ำใบยานางเขานี่แหละเอาลงไป อ่าเอาลงไปแล้วก็จำไปคนเนาะเออเด้เอาละแม่ โคกสากเรียบร้อยแล้วก็คน คนเพื่อให้ข้าวเบื่อมันเข้ากันพี่น้องเอ้ยให้เพื่อให้ข้าวเบื่อมันเข้ากันหลังจากข้าวเบื่อมันเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอาข้าวเบื่อไป ถอกใส่หม้อสระอให้โทหม้อ ไม่เอกหม้อ หม้อเขียนจังได <laughs> เอาถอกลงไปพี่น้องเอ้ยหลังจากโตสิ้นสุกแล้ว หน่อไม้เขาสุกแล้วข้าวเบื่อที่เขาเกี่ยมไว้เมื่อกี้ก็เอาลงใส่เลยเนาะอยู่ในข้าวเบื่อก็มีหยังมีมะเขือเทศมีหัวหอมแดงหั่นมีข้าวเบื่อแล้วก็ซิมแล้วก็ใส่เครื่องเทศอุปกรณ์อย่างทั่วไปให้มันฟดละลายมันสุกพร้อมกันเลยเนาะใส่มะเอื้อใส่เห็ดหูหนูใส่ยอดมะเอื้อนี่ใส่เห็ดขาวเด้แล้วก็ใส่บวบเอ้ยหลังจากนั้นอัดฝาไว้แล้วก็เปิดฝาออกมาสุกไว้ปานขี้ตัวใส่ผักเมนใส่ผักคะบาดนี้นะใส่ผักเมนใส่ผักเมนใส่ผักคะแล้วก็นั่งท่าเบื้องหนึ่งปุ๊บป๊าดโถ่จะเป็นมันไวปานขี้ตัวอีกแล้วตักได้บัดนี้นะเกี่ยมแซ่บซ้อยพี่น้องเอ้ยนี่แกงนอสูตรลุงแก้วผู้ใดอยากได้เม่นมาผู้อยากได้สูตรนี้เม่นมาครับเพราะว่าแซ่บซ้อยอีหลีนะพี่น้องเนาะเออผู้ใดมักอันใดใส่อันใดใส่เนื้ออันใดใส่กันเต็มที่เลยเฮ็ดแนวใดมันสิแซ่บเฮ็ดแนวใดสิกินแซ่บเฮ็ดแนวใดสิมีชีวิตสิมีความสุขก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเด้นี่สมหน้าแกงหน่อไม้ฝีมือลุงแก้ว แซ่บซอยอีกแล้วแกงหน่อไม้พื้นบ้านไปจัดมาเนี่ย